แน่นนะ
โหดูสิสูงเท่าป่อมแล้วว่ะ
ถูกใจ
ไม้มันสูงหรือป่อมเตี้ยวะ
กดไลค์ให้เลยงั้นนะ กดเองเลยไม่ต้อง
มันไม่น่ารอดนะเนี่ย
พี่นุ๊กคงไม่ได้ให้เกา
เกาเลย จะเคาะก็ไม่เคาะ
พี่นุ๊กสองรอบแล้วนะที่จะล้มอ่ะ
หรือว่าจันไม่ได้ขอดแบตดีกว่า
ไม่ได้เล่นแบต
แบต
นั่งเงียบกันแน่เลยตอนเนี้ย
เจ้าของคอร์ดคงให้ไปเล่นที่อื่น
ปกติเมาส์มอยไง
ปกตินั่งเมาส์นี่ก็นั่งเล่นนี่
เออรอรอคนอื่นเล่นนะ
ก็สิบห้าทีก็ประมาณนั้นนะ
แน่น
แน่น
แน่นปึ๊กเลยว่ะ
ตัวที่เจ็ดพอดี
สูงมาก
ตัวที่เจ็ดพอดี
ตัวนี้
ใช่ใช่
นี่ก็แน่น
นั่นแหละ
บอกแล้วสูง
น่าจะได้อยู่นะ
ต้องนี่ต้องสองกล่องต่อกัน
ฝั่งขวามันหนัก
เห็นไหมมันได้
แมว
แล้วพี่ก็ใช้วิธีดันดันตัวกลาง ดันฝั่งดันฝั่ง
ได้ว่าได้
โอ้ย
กล่องไหนคือ
ลำบากที่เดี๋ยวถึงไม่หลบแบบนั้น
เออ
รู้สึกว่าพี่ พี่ก็จะออกแล้วก็ติดอย่างเงี้ย
มือปล่อยไม่ได้ปล่อยมือไม่ได้อะปล่อยมือไม่ได้อะ
พักก่อน ทีละนิดทีละนิด
เครียดอ่ะ
เอาหูเอาหู
เอาเอา ตะกี้มือมันมันมัน control มือไม่ได้ว่าจะให้ balance
อันเจ็ดพอดีเลยเนี่ย
ใช่
น่าไปดูวางได้ เคก็แถวเจ็ดก็สบายเลย
จัวมามาจ้องถ่ายด้วย ไอโฟน นี่คือ
ล้มแน่
นานแล้วอะ
ไม่หรอกก็มีรอดไปหลายรอบแล้ว
เมื่อกี้ฉันก็รอด คุยก่อนเต็งรอด
แต่เนี้ยไม่รอดหรอกหมุนตามมือเลย
อีกแล้วอีกแล้ว คนนี้คนนี้เลย
เอามันกลับเอาฝั่งนี้กลับมา
ไม่ไม่ไม่ มันไม่นิ่ง
เดินไปสั่งน้ำแตงโมปั่นนะไปกินอะไรปะ ให้กินอะไรไหมคะว่าจะเดินไปสั่งน้ำแตงโมปั่น ไม่รู้มีเปล่านะเชื่ออะไรไหม เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มนี่ก็กลับแล้วเนี่ยล้มอ่ะเดี๋ยวก็ล้ม
เดี๋ยวเพิ่งไปดิพลาดนะ
พลาดสอดเด็ด
เออพลาดช็อตเด็ดนะพี่อ้อย
กลับมาไม่ทันแล้ว
สงสารน่ะสงสารพี่นุอ่ะ เดี๋ยวโดนนะเดินรอบเลยนะ
เอียงตามมือเนี่ย
กลับคืน
พี่ต้องดึงออกฝั่งนู้นละฝั่งนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ปล่อยเลย
ไม่ใช่แล้วพี่นุ
แน่นอนอ่ะเอียว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออ
แค่ขนมฮะ
ไม่รู้จะหมุนทำไมเนี่ย หามันหมุนแล้วเนี่ย
เฮ้ยโทษ
พอละพอละจบแล้วจบแล้วพี่นุจบแล้ว
หมุนแล้วอ่ะปล่อยไม่ได้
จบแล้วพี่นุ
นอกจากหมุนกลับอ่ะ
นอกจาก
กลับเข้าที่เดิมพี่ดู
โอ้ยยังอยู่
โอ้ยยังอยู่
มันหมุนแล้วตรงนี้เห็นไหม
คาโด
ถ้ามันรอดได้นี่
หล่อเลยอ่ะ
พี่รู้แล้วใคร
หมุนไปฝั่งนั้น
กระดกขึ้นกระดกขึ้น
โอ้โหฐานหมุนมันไม่หลงได้ไงวะ
เออหมุนแบบไอ้นี่แล้วอ่ะ
หลุดอ่ะ หมุนหมุนหมุนลึกเยอะเลยอ่ะ
กระดกขึ้น
ใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น ไม่ปล่อย
คนเงียบหมดเลย
โอ้ยโดน
คนให้สมาธิอย่างเดียวเลย
ปล่อย
หล่นปล่อยไม่ได้เลย
ปล่อย
ช้าๆดิ
ปล่อยจะงัด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วล่วงแล้ว
อ้าคืนแล้ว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 
เออ
ดึงข้างดึงข้างออก
พี่นุเอามือขึ้นนิดนึงดิพี่นุเอามือ
ว่าทางนี้มันวันนี้แล้วไง
ดึงออกข้างออกข้าง
ทางนู้นแหละทางนู้นแหละ
อย่าดึงออกตัวดิ
เออหมุนไป
ไปทางนู้นขวามือขวามือ
อ๋อมันกระดกขึ้น มันกระดกขึ้นเยอะ
ไม่นาน
ล้มแล้ว
ชีวิตจะประคองตึกนี้ยังไงวะเนี่ย
โอ้
วางวางดูวางนี้วางนี้วางนี้วางวางนี้วางนี้วางอันนี้
โอ๊ย
วางอันนี้ไม่รู้วางอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ผมมีเหตุผลผมมีเหตุผลเดี๋ยวก่อนดูวางอันนี้นะ
ไม่ได้
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ชั้นแรกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่โอ้โห
ป้อมจะบอกทำไมอ่ะ
เราจะแกล้งคน อ๋อ จะได้รู้
พี่นุแล้วก็ปอม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ปอมแล้วก็ปอมโอ้โห
เมื่อกี้พี่เอกกะว่า
ต่อยก่อนดิ
เออ
พี่เอกแล้วต่อยไง
ไม่ถึง
จริง ๆ ถ้าปล่อยก็คือล้มไปแล้วอ่ะ
เพราะว่าไม้งัดไม้งัดอยู่อะนะ
โคตรพระเอกเลย
รอมากรอมาก
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
หัวใจหล่อมาก
เอาหมุนกลับมาหมุนกลับมา
อ้าวไม่มีโต้เร็วใช้พลังจิต
ทำไรอ่ะ
หมุนกลับจะหมุนกลับ
นึกว่าจะดึงออก
ดึงได้มันจะพอดีใช่ไหมดึง
สร้างแรงสมดุลก่อน
สร้างแรงโน้มถ่วงมันก็
ตั้งแรงโน้มถ่วง
เตาะเตาะ
ต่อต่อ ไม่จัวอยู่ฝั่งนู้นไม่เห็นหน้านะ
กดดันกันมากเลยเนี่ย
ดีแล้วรอบนี้เตยไม่เล่นนะ
อืมชัด
ชัดเลย
ปุ๊บ
เผื่อได้มาถึงพี่ไง
น่ะได้ป่ะน่ะ
เต้ยวางยาเก่งอยู่แล้ว
ได้ ได้ปอม
ชี้ช่องให้ต่ออีกแล้ว
ได้ได้
ยังยังยังแน่นแน่น
ต่อเลยนะต้องต่อ
สองฝั่งอ่ะฝั่งไหนก็ได้
โอ้โห
ปึ๊กเลยว่ะ
แน่นกว่า
ปึ๊กเลยว่ะ
ข้างโน้นยังพอขยับ
บรรยากาศ
เงียบอะทุกคนเงียบ
บรรยากาศเงียบมาก
ข่าว
เย่ล่างสุดเลยงั้นอะ
สุดยอดได้ลองแล้ว
ตอน
ได้เหรอ ได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
ตอย
พี่ต่อย
ทำได้ทำได้ทำได้
ตึกเอง
ได้ได้
ย่าเอียงแล้ว เอียงแล้ว
อย่าดัน
ใจเย็น เย่
พักกันพักกันแม็กนิโต้สู้สู้
โอ้ย
กระทืบทีเดียวให้มันล้มได้เลยไหม
บ้าพี่เอชี้ช่องแล้ว
มันจะออกเหรอ
โอ้โห
จริงๆออก
อยากรู้ต้องลองอยากรู้ต้องลอง
ของใครเนี่ยต้อย
ตายแล้วโคตรอึดเลยอึดตั้งแต่พี่นุแล้วอะ
พี่ดูนี่สองรอบแล้วนะ จะล้มจะล้มล้มไม่ล้ม
นั่นแหละอันนั้นแหละ
ปอม
ตอย
เดี๋ยวเจ๊ตอยเคาะแรงอีก
อย่าเคาะนะอย่าเคาะใช้วิธีการเลื่อนแบบพี่นะเพราะว่ามันไม่ใช่อันกลางอันกลางเคาะได้
อุ้ยหมุนอ่ะ ไม่ออกอ่ะ
อันอื่นเนี่ยอันอื่นอันอื่น
อันเนี้ยของใครอ่ะ
ไปปอมเคาะไว้
พี่พี่ขออภัยแต่เอาไม่ออก
ไม่ออกพี่ต่อย
นั่นมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันอันเนี้ย
นั่นไงพี่เอชี้ช่องไว้ไง
ก็ต้องขยายขยายมันไปนี่ชี้ช่องอีกแล้ว
ประเด็นมันอยู่ที่คอตรงนี้
เนี่ยดูดิดูดูอันเนี้ย
มันไม่น่ารอดตั้งแต่พี่นุ
ด้านเนี้ยกับด้านเนี้ย
ตั้งแต่หนูอ่ะไม่น่ารอดแล้วอ่ะ
เลิกเล่น
เออ
ข้างล่างไม่ต้องไปมองมันใช่ไหม
เผื่อได้
โอ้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 อย่าเขี่ยใช้เมื่อกี้ก็เขี่ยเมื่อกี้ก็ล้มอ่ะ
ลองอันนี้ไหม
เออลองดูพี่ต่อยอันที่สาม
มัน
แน่นไม่ใช่เหรอ
มันถ่ายน้ำหนักไปแล้วนี่
ไม่แน่มันอาจจะถ่ายน้ำหนักแล้วไม่แรงลองเคาะดูก่อน
ได้ได้
ได้ไหม
อ่า
งานดีงานดีงานดี
แต่กี้แล้วปอม
งานดี
งานเข้าแล้ว
งานดีแล้ว
ปอม
มันเหลือตัวเดียวให้เล่นแล้ว เอ้ย ไม่กี่ตัวให้เล่นแล้วปอม
โอ้
เอาตอนนี้ออกได้ผมก็ต้องเอาอันนี้ออกได้
นางเอกมาแล้ว
วางดิวางดิ
แต่ข้างล่างมันมั่นคงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มัน
ไป
นับก่อน
แล้วอย่าวาง
หนึ่งสองสามสี่แล้ว โอ๊ย
กลาง
เนี่ย
กลางกลางกลาง
โอ้โหวางไกล
พี่นุบอกเชื่อพี่นุ
นี่แหละถ้าไม่งั้นมัน
มาแล้ว
ไม่เคลียร์
ไม่
ไม่เกี่ยว
ถ้าถ้าวางนี้อาจจะล้มที่ตอยก็ได้ไงเพราะน้ำหนักข้างมันไปแล้ว
เก่งว่ะ
ปอมแปมปอมแปมทำไมหน้าซีดอ่ะ
ออมรอดปอมก็
ถามผมสักคำหรือเปล่าผมหน้าซีดไหม
เฮ้ยเจ้าของนี่หว่าแม่เจ้าของก็ต้องแบบอย่างน้อยก็มีประสบการณ์นะการเล่นอ่ะ
ได้เคาะเคาะ
เฮ้ยมันเอียงได้เลยเหรอกูอย่าบอกว่าถึงที่อีก
ปอมเลย
ตรงนี้คอตรงนี้
นี่สุดยอดเลยอ่ะ
ตรงนี้มันเล่นวางกันแบบ
ไม่ไม่ไม่น่ารอดแล้ว
แล้วมันอยู่ตรงข้างบนก็หนัก
ตรงนี้มันไม่มั่นคง
ข้างบนหนักแล้ว
ค่อยๆค่อยๆไม่คิดไม่ถึงตัวเองเหรอ
อันนี้ไม่มีละแน่นอน อยู่ข้างล่างอะ
ปอมแปมอะปอมแปมพี่ลูกอีกอ่ะ
ตรงนี้โคตรน่ากลัวเลยปอม
ไม่มี
เราอะ
มันมีเล่นแค่ตรงนี้นะ
โทษนะคะ
ตรงนี้
เนี่ยอันเนี้ยแต่ทำไมอันนี้มันดึงไม่ได้วะ
เอ้ยไม่ตอยเรานั่งรอได้เลยอ่ะ
ใช่ไม่ถึงแล้วหรอก
จริงๆมันน่าเล่นนะตัวนั้นอ่ะแต่มัน
ดึงไม่ออก
แบบแล้วก็พี่นุ๊กอีกรอบ
ใช่มันจะไม่รอด
ให้ผ่านปอมก่อน
เดินไปเดินมาชนล้มไม่ได้หยิบ
เตรียมตัวก่อนปอมมันไม่ได้เว้นกลางอะกลางแม่นปึกถ้าแกออกได้ฉันก็สบายอะ
สบายยังไงวะ
ไอ้ป้า
อันนี้เหรออันเดียวกันปะ
อันนั้นไม่ง่ายเลยนะ
มันแน่นหรือเปล่า
แน่นปักเลย
เล่นของยาก
เฮ้ยปอมแต่มันมีตัวเล่นไม่กี่ตัว
มันจำเป็น
มันมีแค่สามตัวสี่สามตัวจะไม่เอาอันล่างแล้วไม่เอาอันนี้
เท่าไหร่คะของของโบ
ของพี่โบพี่ปอม
กับปอม
พันสามโอ้โห
เดินแล้วทำล้มอ่ะขย่องสิคะขย่อง
ถือไว้ก่อน
ส่งมานี่ไง
ถือไว้
ส่งที่ส่งต่อกันที่ส่งให้เต้ยแล้วเต้ยส่งให้ปอมปอมแปม
ส่งมา
อะไรอะไร
ก็ส่งให้จั๊วแค่นั้นแหละเออ
แค่เงินสองใบเนี่ยนะ
เออ
โอ้โห
เครียดอะเราเป็นเรื่องใหญ่
อะไรขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่
เอาตาโชว์
ตัวตัวลบไง
เฮ้ยจริงจังนะเนี่ย
แกดูมือแกดูมือฉัน
มือเย็นเย็น
ปอมแปมมือเย็นอะ อ้าว
วิ่งไปนู่นเลยแมววิ่งไปนู่นเลย
ไปลูก ถอยไป
ไปแล้วไปแล้วแมวไปแล้ว
ไม่ต้องถึงแมวหรอกความเนี่ยแหละ
โอ้โหส่งไปตรงนี้ก็ได้ เออทำไมไม่อยาก
ไม่มีแล้วว่า ดึงไม่ออกว่า
มันสูงมากเลยเนี่ยสูงเท่าเมื่อคืนวะ
ขอเลยปอม
ห้ามเล่นข้างบนแบบ
เจ็ดชั้น
เจ็ดชั้น
โอ้ได้อีปอมยิ้ม
ขยับเว้ย
ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้
ขยับเว้ย
โอ
ประกอบ
มัน้
ย
ทีหนึ่งนะครับ
มัน
จะตัดทำไมเนี่ย
มันควรที่จะ แบบล้มตั้งแต่พี่นุสองรอบแล้วนะ
สงสารหนูไหมพี่อ้อ
เออสงสารอ่ะ
ได้ได้ ปอมจะปอมมาดี
อืม
มันแน่นไม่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 ง่ายนะแน่น
แน่นมันแน่นมันแน่นมันแน่น
ไม่ง่ายแต่น่า
โหยจับก็ขยับแล้วอะ
แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่จะถ่ายน้ำหนักมันยังไง
ออกสิครับ ออกสิครับ
สูงมากเลยอ่ะ
พอ
เลยปอบแล้วอ่ะ
ทำไมไม่ออกวะ
เดียว
วิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่นวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นอ่ะ ไม่ต้องกระโดดขึ้นมาวิ่งไปนู่น
เฮ้ย
เอาได้แล้วเหรอ
ไม่ออกวะ ขยับแต่มันไม่ออกอ่ะ
นะ
ๆโหยยังถ่าย
นานแล้วอะ ทั้งคู่เลยได้นานแล้ว
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ไม่ออกอ่ะ
แมว
จะสิบห้านาทีแล้วตั้งแต่พี่นุที่คิดว่าน่าจะล้ม
ไม่ออกอ่ะ
แต่พี่นุสามารถประคองมาได้
ตอนนี้พี่นุกำลังคิดจะถึงอีกไหมนี่
<laughs> พี่นุกำลังคิดว่ามันจะวนกลับมาถึงพี่นุอีกหนึ่งรอบไหม ต้องดูมือปอมว่ามือมันจะนิ่งแค่ไหน
ทุกอย่างต้องฝากไว้ที่ปอมละปอมมันเริ่มรอดละ
หลุดมาแล้ว
มาบนทางได้แล้วเว้ย
หลุดมาแล้ว หลุดมาแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
หลุดมาแล้วแต่จะล้มหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้ยหลุดไว้หลุดไว้หลุด
สั่นแล้วสั่นแล้ว
ฝั่งนี้เลยวันนี้ฝั่งนี้เห็นแสงละฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นแสงละ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่ไม่จะหลุดได้อยู่
ไม่ถึงพี่นุ
แสงอะไรแสงไม่ลก
ไม่มัน เนี่ยถ้ามองไปตรงช่องมันเห็นแสงแล้วแสงมันใกล้แล้วล่ะ
ได้แล้วเนี่ยได้แล
ได้แล้้ว
ว
โอ้ย
พร้อมครับ
เยี่ยเลย
พี่นุ
แรงกดดันทั้งหมดผลักส่งไปที่ปอมแปมดูซิจอดำเลย
ดูมือเย็นเลยมือเย็น ปอมวางยังเร็วๆเจ็ดพอดีเออ
ยัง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 
อย่าอย่ามาล้มตอนวางนะ
สั่นสั่นสั่นโอ
หมดหล่อเลย
หมดห้ล่อเลยนะโอ้
ยหมด
พอละพอละ
ย
มีได้อีกเหรอ
พอละพอละ
ไม่ถึงพี่นุอ่ะ
ไม่ถึงพี่นูแน่เลยหรือว่ามา
สุดยอด
ไม่แน่หรอก
ถึงอีก
อ่ะ
มือเบาก็อาจจะถึง
ถ้าเจอตัวไอ้นี่ตรงนั้น
แต่เราจะเล่นตรงนั้น โอ้โหข้างล่างโหดมาก
โหดว่ะ อีปอม
หนึ่งสองสาม ชั้นนั้นมันก็แน่นอยู่
ปอมมันนับแล้ว
บอมนับแล้ว
อู้ ตรงข้างออกไม่ได้หรอปอ
นี่ไงคุณ
ผมอย่าบังสิ
ปอมแปม
เขาเล่นของเขา
เดี๋ยวก่อนปอมแปม
ไม่ได้
ปอมมันนับแล้ว
มันนับแล้ว
แน่นปึก
มีข้างล่างอีกตัวหนึ่ง เดินรอบวงแล้ว
มีอันนี้อีกอันนึง
มันมีอันหนึ่ง
โอ้อันนี้มันดันห่างถ้าอันนี้ไม่ห่างนะอันนี้เอาออกได้
แน่นไหม
ได้แล้วคนต่อไปตายเลย เฮ้ย
พี่โด
โน้
เดี๋ยว
มีสิทธิ์ไม่ก็เล็งๆตัวนี้ไว้อยู่แล้ว
ตายละกูไปเยี่ยวก่อน
พี่หนูพูดงี้อีกแล้ว
โดนแน่ๆเลย
ถ้าตัวนี้ออกก็ไม่มีให้เล่นแล้วเราจะเล่นสามตัวนี้
โอ้โห
ไม่แน่ไม่แน่หมดละ
ไม่หรอก ไม่เหลือ
มีความรู้สึกเหมือนอะไรไหมเหมือนกำลังถอดสลักระเบิดกันอยู่
เขียวหรือแดง
กู้ระเบิดอะ
โหผ่านว่า
จริงเหรอตัวไหนนะ
ตัวที่ปอมจับ
อย่าปอมแปมดึงออกถ้ามันได้เมื่อกี้เออ
โอ้ยใส
ฟรุม
ดวงมันจะโดนนะพี่โน้
สามรอบแล้วอะ
พี่รู้จะล้มสามรอบแล้ว
แหมเมื่อกี้ตอนนี้มาขอเล่นบอกว่าจะขอเบิ้ลให้ก็ได้นะ
ดึงสองทีว่าพี่โน้ตาเนี้ย
ปอมแม่งความกดดันมันอยู่ที่กูแล้วตอนนี้ไม่พูดเลย
เมื่อกี้แหละปอมแปม
เดี๋ยวนะ
ปอมแปม
ขี้มูกไหล
ปอมแปมมันมันมันมาด้านนี้แล้วอะกลับไปด้านนี้หน่อย เออนั่นแหละดึงดึงไปด้านนั้นหมุนไปก่อนหมุนไปก่อน เออเออแล้วก็ดึงออก ถูกอย่างนั้นแหละ
หลุดแล้ว
กลัว แต่ขอเยี่ยวก่อนได้ไหม เยี่ยว ตายแล้ว
ปอมแปมจะสายสิดึงไปด้านนู้นเออ
ถ้าพี่รอดใครโดนนะ
เย่
เอใช่ป่ะโอเคเอพี่จะจัดให้
ผมมีตัวไว้แล้ว
ดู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 ถามหาแรก ไอ้แบบนี้
โอ้โหผมแปมขนาดนั้นเลยเหรอ
มือเย็นมากอ่ะ
เย่ โอ้ แต่เมื่อกี้เนี่ย อันเดียวกันด้วยนะ
ให้การนั้นเริ่มซ้อม
โอ้โห
เยี่ย
พี่นุ
อย่าวางขึ้นนะ
พี่นุบอกไม่คิดเลยว่าจะมาถึง
สามรอบแล้วนะ
ในที่สุดมันก็วนกลับมาหาพี่นุอีกหนึ่งรอบ
โหด้วยมันให้เล่นยากๆ
บอกแล้วว่าถ้าหมุนไปด้านนี้มันจะไปหมุนไปด้านต้องบอกแต่ต้องหมุนไปด้านนั้นเลย
หยิบอันไหนนะเนี่ย
มัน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 เหลือแค่เนี่ยสาม
มันเหลือสาม
ไอ้สองกล่องยังยังใช่ไหม
สองกล่องเมื่อไหร่ก็
เอาวัดซิวัดวัด
เกือบแล้วอะ
ใกล้แล้ว
เอาพอออฟ
ไม่รู้ไม่น่ารอด
ก็เดี๋ยวตัวเล่นเลย
ถ้าได้อีกนี่ก็พระเอกอีกแล้วอ่ะ
เทพมากอะ
ข้างล่างมันโผล่มันก็เลยถ่ายน้ำหนักเข้าไปไม่ได้ต้องค่อย
หนูว่าพี่หนูเล่นตัวลีง่ายกว่าเนาะ
มันวนกลับมาครบยี่สิบนาทีแล้ว
เงินปึก
ได้อยู่
เงินปึกเหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะนานขนาดนี้ไม่งั้นเขากินน้ำแตงโมปั่นหมดแล้ว
ๆคุณวนกลับมาที่นี่อีกแล้ว
ไม่น่าจะวนกลับมาได้
อันนี้ไปดูอยู่
เนี่ยอันนี้แหละ เอาเมื่อกี้จะไปก็ของพี่นุใช่ไหม
ใช่
ใช่
พี่อ้อยังอยู่ที่เดิม
ยี่สิบนาทีผ่านไป
กลับไปที่เดิมเลยกลัวเขาล้ม
และ
อ่ะ
อ่ะ
เอาอีกแล้วหมุนอย่างเงี้ย
โชว์หมุนอีกแล้วอ่ะโชว์หมุนตลอดเลยอ่ะโชว์ทักษะเนี่ย
เคลื่อนย้ายแรงโน้มถ่วง
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอต้องแมกนีโตอีกแล้วเงี้ยดันกลับไปผมมายุงมาให้แล้วไม่ต้องห่วงกินเกร
พี่เอจะดึงหรือจับอยากจะผลักเอางี้ดีกว่า
อัดมายุงมาแล้วเดี๋ยวเห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องห่วงดึงมาให้แล้ว
มันหมุนแต่มันก็ไม่ได้เสียเสียไอ้นี่นะ
ยังไม่เสียสมดุลอยู่
ได้ได้
จินเกจะไป
หลุดออกมาแล้ว
เอาละตายแล้วกินเกตายแล้วดันมันลงไปเราไม่ช่วยแล้วเราดันมันลงไป
หลุดอ่ะ
หลุดอะ
หลุดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยอยากจะจาม
พี่นุต้องไปข้างหน้าเลย
พี่โบทาม
ดันไปเลยดันไปทางของแปมอะ
ไม่ถึงตอนนะพี่เออย่ามาถึงตอนนะ
ดันไปข้างหน้า
หนูว่าถึงพี่ตอยอ่ะ
ไม่ถึง พี่ตอยไม่ถึงมาสามรอบแล้วถึงถึงรอบ
รอบนี้ไม่ถึงหรอก
พี่นุจะพระเอกอีกแล้วอ่ะ
หล่นเพราะโทรศัพท์พี่จั๊วหล่น จั๊วโดนดีดนะเว้ย
ได้ละ
นิดเดียว
โอ้โหหมุนไปทางนั้นเลย
ดันไปข้างหน้า
สุดยอดละรอดละ
นิดเดียวเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
พื้นสั่นอะพี่ตอยอย่าเดินดิ
ตอนนึกเลยแต่อยากให้ล้มอยากให้ล้ม พี่ตอนยืนแช่ง
พี่นุกใจเย็น พี่นุกไอ้นี่มาทางนี้ก่อน
แง่งแง่ง
มันไม่ใช่แล้วมันสูงเกินไปแล้วเลิกเล่นเถอะ
ติดแง่ง
สูงกว่าเมื่อคืนไหม
สูงกว่าไม่ได้สองกล่องแล้วพี่เอ
สูงกว่าเยอะ
จะสุดแล้วเนี่ย
มันจะไม่มีตัวเล่นแล้วนะ
มีของแต่
เหลือตัวเดียว
ลงมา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 หยิบมา
โหมีให้เล่น
เหลือสองตัว
ถ้าพี่นุเอาได้
อีกสองตัว
ได้หลายตัวเลย อยู่ที่มันหลวมหรือเปล่า
หนึ่งสอง
ก็นี่ไงตัวหนึ่ง
ก็ตัว
นิดเดียวเอง
ตัวเดียวสองสองตัวสามสามสามรอบอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หน้าไปก่อนลุ้นมาก
พี่นุถูกทางแล้วถูกทางแล้ว
ใช่ใช่นิดเดียวนิดเดียว
ปล่อยเลย
นั่นแหละ
ปล่อย
อ๋อ
ปล่อยเลย
ขึ้น
ยกขึ้นนิดนึงนั่น
ใช่
โอ้โห สุดยอด
นี่นี่มาริมริมริม
ริมไหน
ริมนี้ริม
ริมนี้
ไม่ใช่ นั่นแหละ โอ้หัวใจหล่ออ่ะหัวใจหล่ออ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ก่อนเลยไม่ถึง
โอ้โห
โมเมนตัมผลักดันไปที่พี่เออีกแล้ว
โอ้โหมันบิดบิดเป็นเกลียวเลยว่ะ
มันแบบเนี้ย
ตัวตัวเล่นอยู่
พี่เอแผ่รังสีรออ้าละ
มันเจ็ดชั้น
รออ้าเลย
อะไรโบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรวะ
เปลี่ยนท่าเลยนะ
มีตัวให้เล่นอยู่นะชั้นที่เจ็ด
เล่นเล่นที่กรุงเทพกันไม่ได้นะต้องมาเล่นที่นี่
อืมบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเล่นคอร์ดแบท
นั่นแหละ
บอกไม่ต้องจองแล้วนะไม่ต้องเปิดคอร์ดไม่ต้องเปิดคอร์ดห้า
พอดีเลย
ฮะ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันสามอันสาม
ที่สาม
หกเจ็ดอันเนี้ยได้
ที่มีสามอัน
สามอันนี้ได้
ก็อยากกัน
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยได้พี่ตอย
อะไรกันอ่ะ พี่ต่อย
ถ้าพี่เอดึงอันนี้ได้นะ ผมก็สวยเลยเนี่ย
พี่ต่อย
อ้าว
แต่มันยากตรงที่มันสูงว่ามือมันไม่นิ่งไง มันจะเมื่อยมาก
เหมือนยาก
โอ้ย
ตามแล้วพี่เอตามแล้ว
สั่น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 
โอ้ยเปล่าเกลืออยู่
พี่ต่อยนั่งแช่งพี่เอ
สองกล่อง
เปล่าหน้าฉันออกจะ
จริงใจ
หัวใจสวยอยู่
มาเท่าไหร่
พี่ตอยหัวใจสวยแล้วล่ะ ไอโบดูสะใจมาก ดูดิดูเสียงหัวเราะ
โอ้โหแม่นมากเลยตัว โอเคโอเคอยู่เนี้ย
เฮ้ย อันตราย
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เฮ้ย พี่ตอนบอกให้เก็บอาการ พี่ตอนเข้าใจยังเวลาเกลียดคนอื่นเป็นไงบ้าง
เข้าใจแล้ว
เป็นเหมือนพี่ตอนตอนนี้แหละ
น่ากลัวมากเลย
ไม่เอาว่าไม่เป็น มันก็ไม่เอามั้งลองโทรไปถาม
ทำงานสมา
เฮ้ย
อะติ้วอะติ้วอะติ้ว
โอ้ย
จะถึงไหมจะถึงไหม
ไม่ถึงอ่ะมันเอ็นแล้ว ไม่ได้
ระวังปมมือเก้อนะตอน
เออ
แล้วแล้ว
เห็นเห็นนะ
ไม่ได้แล้วต้องกลับไป
ต้องเอากลับ
ปล่อยมือไม่ได้แล้วอ่ะ
เทพมากอ่ะพี่เอถ้าออกได้เนี่ย
สุดยอด ได้ว่ะ
ก็มันมันเป็นที่ซื้อไง
กินตามมือเฉย
เอาเอาเอา
ไม่หลุดอ่ะ
ยกมือขึ้นนิดนึง
เอียง
ต่อยลงมา
โอ้ล้มแน่เลย
ไม่ถึง
ยกขึ้นนิดนึง
ล้มแน่เลย
กระชากอ่ะกระชาก
ไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้น
เฮ้ยหลุดแล้ว
หลุดแต่จะล้มอ่ะ
รอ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 มันนิ่งรอมันนิ่งรอมันนิ่งรอมันนิ่งเนี่ยรอมันนิ่ง
โอ้ย สุดยอด
พัด
เอ๊ะ เอ้ย
อีกแล้วอ่ะตอย
ๆไอ้เล็กไอ้เล็ก
หัวใจสวยหัวใจสวย
เล่นอยู่มีเล่นอยู่
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหสุดยอดแล้ว
อืมที่มันไปถ่ายรูปตอนเช้า
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อยากจะบ้าตายผ่านมาได้ยังไง
ปอม ปอมมาถึงปอมปะถึง
ดึงให้ได้
เฮ้ยได้
โอ้ยลื่น
เห็นไหมพี่เอาออกให้แล้วอะ
อีปอม เฮ้ยปอมแม่งได้ว่ะถึงกูแล้ว
โอ้
โอ้ย อุตส่าห์เอาออกมาได้แล้ว
เร็วเร็วนิดนึงรีบ
พี่ตอย